เอาละครับผมมาในส่วนนะครับผมส่วนสุดท้ายนะครับผมของส่วนเริ่มต้นนะครับผมก็ คอร์สที่ทางผมเนี่ยจะมาช่วยให้ทุกท่านเนี่ยได้มีธุรกิจ นะครับผมที่มีรูปแบบนะครับผมมีแบบแผนมีกลยุทธ์ไม่ต้องมั่วไม่ต้องมโนนะครับผมด้วย คอนเซ็ปต์นะครับผมที่ผมเนี่ยได้ศึกษามานะครับผมแล้วก็เอามาลองทำอย่างหนักหน่วงนะครับผมตลอด สิบห้า ปีนะครับผมที่เริ่มตั้งแต่ทำงานวันแรกผมเรียนจบปุ๊บรับปริญญาปุ๊บก็ ทำงานเลยนะครับผมกระทั่งถึงล่าสุดเนี่ยนะครับผมที่เพิ่งออกมาได้สักพักหนึ่งที่ว่าออกมาแล้วก็มาทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็คือ Facebook วิทยุทธ์เนี่ยตรงนี้นะครับผมก็ได้เอาประสบการณ์นะครับผมที่ได้เจอของจริง นะครับผมแล้วก็ ดิ้นคือบอกตรงบอกบอกตรงเลยนะนะครับผมว่าไม่มีทางอ่ะเออเอางี้ดีกว่าคนทั่วๆไปที่จะทำที่จะทำการตลาดได้จริงๆนึกออกไหมครับผมที่ไม่ได้ไปหมกมุ่นอยู่กับการขายผมบอกได้เลยยากเออเอางี้ดีกว่านะครับต้องใช้คำว่ายากมากนะครับผมเพราะว่าการที่ว่าคุณจะรู้แต่ว่าถามว่ามีคนทำได้ไหมมีครับผมแล้วก็มีคนเก่งกว่าผมไหมมีครับผมแต่ผมก็บอกให้เลยว่าไม่ได้เป็น volume ที่เยอะเลยนะครับผมเพราะว่าผมไปตลอดตลอดมาในตลอดสิบห้าปีเนี่ยอยู่ในวงอยู่ในวงเนี่ยนะผมการตลาดการขายแล้วก็ digital marketing จริงๆหลุดวงน้อยมากอ่ะเออจริงๆครับผมไปทำอย่างอื่นที่หลุดเรียกว่าหลุด field หลุด field นี้แบบ ไม่มีอ่ะเออจริงๆนะครับผมอยู่ใน field นี้ตลอดนะครับผมตลอดสิบห้าปีเนี่ยผมแทบจะไม่เห็นนักการตลาดที่ว่าเอ่อมาวางแผนนะครับผมมาวางแผนนะครับผมแล้วก็เอ่อมีมีแบบแผนที่ชัดเจนนะครับผมที่ไม่ได้มั่วๆไปอ่ะเออจริงๆเนี่ยผมที่ไม่ได้มั่วๆคือคือหลายๆคนเนี่ยอาจจะอาจจะบอกว่าอาจจะแบบบอกว่าเฮ้ยเขาทำไปเรื่อยๆเขาก็รู้แหละมั้งคุณเคยเจอไหมครับผมที่ว่าไปทำบริษัทใหญ่ๆนะหรือว่าไม่ต้องใหญ่ๆก็ได้บริษัทแต่ส่วนใหญ่จะเป็นภาพจะเป็นบริษัทใหญ่ๆมากกว่าแล้วก็เจอพวกแบบเออที่แบบอยู่มานานแล้วอายุเยอะๆแล้วอะแต่ว่าไม่รู้เรื่องอะนึกออกไหมครับผมคือไม่ได้รู้คือคือคืออาจจะเก่งเรื่องเรื่องการดำเนินงานนะนึกออกไหมครับผมแต่ว่าเรื่องการเรื่องเรื่องเอ่อโนเรื่องความรู้อะเออนึกออกไหมครับผมในเรื่องของการตลาดเนี่ยนึกออกไหมครับผมไม่ไม่รู้ จริงๆนะครับผมผมเคยเจอเยอะมากแล้วก็เจอแบบที่ว่าแบบอายุเยอะแล้วนะนะครับผมสี่สิบกว่าห้าสิบกว่าแล้วแล้วก็มาแบบเคยเป็นผู้บริหารที่นู่นที่นั่นที่นี่แล้วก็พอเข้ามาเนี่ยก็ทำไม่ได้นึกออกไหมก็นั่งจริงๆอันนี้อันนี้ของจริงเลยนะครับผมก็อย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้นะนึกออกไหมครับผมแล้วสุดท้ายก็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 อยู่ไม่ได้เออจริงๆนะครับผมผมก็เห็นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่ายิ่งตรงนี้เนี่ยนะครับอันนั้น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 อาจจะเป็นแบบในเฉพาะ แต่ก็ที่ผมเห็นมาก็ไม่เห็นก็น้อยคนนะนะครับผมที่จะเก่งในเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าวิชาการนะเออนึกออกไหมครับที่เราคุณบอกเอาแล้วที่เขาอยู่ๆเนี่ยคืออะไรนะที่อยู่ๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเรื่องเก่งเรื่องกับบริหารระบบของหน้าที่นั้นๆนึกออกไหมครับผมรู้ว่าที่นั่นเนี่ยต้องมีระบบอย่างเช่นเอกสารก็รู้ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างจะเก็บเอกสารอะไรบ้างนึกออกไหมหรือว่าถ้าเกิดเป็นสั่งสินค้าอย่างเงี้ยนะครับผมคือสต็อกอย่างเงี้ยนะผมก็รู้ก็จะรู้ว่าเฮ้ยสต็อกเนี่ยต้องสั่งที่ไหนต้องคุยกับใครแล้วเมื่อมาถึงเนี่ยมีเอกสารอะไรยังไงบ้าง นึกออกไหมครับผมไม่ได้มีเฮ้ยจะแบบเฮ้ยจะต้องบริหารนึกออกไหมครับผมสต็อกแบบอะไรยังไงนึกออกไหมครับผมจะต้องสั่งสินค้าต้องมีระบบนู่นนี่นู่นนี่อย่างเงี้ยเนี่ยผมคือไม่ได้ไปว่าเขานะครับผมแต่ว่าพูดให้คุณเข้าใจว่าซึ่งสิ่งซึ่งซึ่งสิ่งที่ผมกำลังมานำมาสอนคุณเนี่ยนะครับผมคือเป็นสิ่งที่ว่าผมเห็นคือหนึ่งคือกว่าผมจะรู้ขนาดนี้ได้เนี่ยเป็นเป็นโอ้โหเป็นสิบปีอะเออนึกออกไหมครับผมนะครับผมก็แล้วก็เออเป็นสิบปีที่ว่าแบบเราแบบต้องทำอ่ะเออใช้คำนี้ดีกว่านะครับผมไม่ได้โมโม้ไงนึกออกไหมครับผมคือคือสิบปีที่ว่าแบบแบบต้องทำไม่ทำก็ไม่ทำก็ไม่มีรายได้นึกออกไหมแล้วผมก็ไม่ชอบที่จะต้องมานั่งแบบ นั่งนั่งมึนไปวันๆนะเออนึกออกไหมผมมีความรู้สึกคือคือจริงๆเนี่ยคือที่ที่มีจุดประกายตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเรียนมาไง นึกออกไหมผมเรียนมาแล้วผมมีไอเดียพวกนี้อยู่ในหัวตลอดแต่ว่าผมไม่สามารถที่จะเอามาใช้งานจริงได้ผมก็เลยแบบเฮ้ยต้องคิดอยู่ทุกวันเอาไงดีว่าต้องทำยังไงดีว่านึกออกไหมครับผมจะมา adapt ยังไงดีว่าเฮ้ยไหนประกอบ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 อยู่ทุกวันด้วยกับของจริงเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าคนที่ทำ marketing เนี่ยที่ได้ที่ทำได้จริงๆเนี่ยถึงได้มีน้อย เพราะว่าอะไรเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเนี่ยคือถ้าไม่ได้เรียนมาเนี่ยนึกออกไหมครับแล้วมาทำเนี่ยคุณก็จะไม่เป็นเหมือนผม นึกออกไหมคุณจะไม่ได้มีพวกเอ่อ เขาเรียกว่า keyword อะพวก สี่ พี SWOT ไฟ Force อะไรอีกนึกออกไหมครับผมวนอยู่ในหัวแล้วว่าแล้วก็ถึงเวลาเนี่ยผ่านเวลาผ่านไปแล้วก็แล้วก็อาจจะไม่มีในสิ่งที่เรียกว่า ความต้องการที่จะเฮ้ยเอออยากที่จะทำได้จริงๆเออนึกออกไหมครับผมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือเป็นเหมือนความสามารถของผมมากกว่าเป็นสิ่งที่อยู่ในตัวผมมากกว่านะเพราะว่าผมไปทำในหลายที่เนี่ยก็จะเจอแบบพวกพูดตรงๆเลยนะอันนี้อันนี้อันนี้แบบไม่อยากไม่ได้ว่านะเออแต่ว่าพูดพูดให้เข้าใจเลยว่าเออคือแบบเท้าชามถึงชามอ่ะเออเนี่ยผมมาถึงก็ทำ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 ลวกลวกลวกไปนึกออกไหมแล้วก็เป็นคนส่วนมากด้วยนะครับผมที่แบบไม่ได้ไม่ได้ยิ่งยิ่งการตลาดเนี่ยนึกออกไหมนะครับผมมาวางแผนว่านู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยไม่มีหรอกครับผมก็ก็มาถึงก็ทำทำเพื่อให้เสร็จเสร็จกันไปจริงๆนะครับผมผมบอกไปเลยนะผมน้อยคนที่จะเอาใส่ใส่ในในในการงานนะครับผมซึ่งเออแล้วก็มาผนวกกับว่าการที่ว่าคุณเนี่ยเห็นไหมตั้งกี่ต้องคืออันนั้นคือต้องสองสองสองเขาเรียกว่าอะไรสองฟังก์ชันแล้วอะนึกออกไหมครับแล้วก็ต้องมาอีกฟังก์ชันหนึ่งเนี่ยคืออีกฟังก์ชันหนึ่งคือการที่ว่าคุณได้ลงมือทำจริงๆนึกออกไหมครับผมคือนักการตลาดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยก็คือจะมีเป็นสายวิชาการที่ว่าเขาหนักในเรื่องของการศึกษามากกว่า นึกออกไหมนะครับผมแล้วก็แล้วก็ไม่เคยทำจริงนะครับผมก็จะไม่มีทางทำได้นะครับผมก็จะเหมือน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 คือไม่เออไม่เหมือนกับแบบอย่างพวกนักเอ่อพวกเขียนโปรแกรมแบบเนี้ยเขียนโปรแกรมเนี่ยคือคุณสามารถฝึกทำจริงอยู่บ้านได้ เข้าใจไหมครับผมแต่การตลาดเนี่ยนะครับผมคุณฝึกทำจริงอยู่บ้านไหมทำฝึกทำจริงอยู่บ้านได้ไหมทำได้แต่คุณต้องเสียเงินคุณต้องมีธุรกิจแล้วคุณก็ต้องอย่างน้อยคุณก็ต้องยิง ad เออนึกออกไหมในสมัยนี้นะในสมัยก่อนเนี่ยคือคุณก็สมัยก่อนนี่ยิ่งหนักเลยนะผมคุณจะต้องไปติดต่อ เอ่อซื้อ ad ตามหนังสือตามหนังสือพิมพ์หรือว่าคุณจะต้องไปเป็นไปเปิดพื้นที่ไปเปิดเอ่อหน้าลงหน้าร้านนึกออกไหมครับผมแล้วคุณก็ต้องเอ่อทำเรื่องทำเรื่องของการตลาดนะครับผมเช่นนะครับผมในการที่ว่าคุณไปติดป้ายหน้าซอยนี่ก็เป็นการตลาดแล้วนึกออกไหมครับผมคุณต้องคุณต้องคุณต้องเหนื่อยอ่ะเออคุณต้องใช้เหนื่อยแล้วก็ใช้เงินนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมคนที่คนที่เก่งการตลาดจริงๆเนี่ยถึงได้มีน้อย นึกออกไหมผมไม่ได้อวยตัวเองนะผมแต่ว่าผมพูดด้วยความเข้าใจเลยจากจากรถที่ผมเดินแบบแบบเดินมาในความมืดอะเออว่าการตลาดยังไงวะแล้วต้องทำยังไงวะนึกออกไหมครับก็ไปเรียนต่อโทไปเรียนต่อโทมาก็ไม่ได้ช่วยนะเพราะว่าตอนนั้นก็ยังไม่เข้าใจ ยังไม่เข้าใจภาพรวม <coughs> นึกออกไหมนะครับผมยังไม่เข้าใจแม้กระทั่งภาพรวมของสิ่งที่เรียกว่าธุรกิจเออจริงๆนะผมไม่ได้ง่ายนะผมคืออยู่ดีๆธุรกิจธุรกิจอะไรอะนึกออกไหมครับผมนะผมส่วนใหญ่ที่เขาทำกันเนี่ยก็คือ ที่ผมเห็นนะคืออะไรคือเขาเป็นเขาเป็นโชคที่ว่าเขาบ้านเขาเนี่ยคืออยู่ริมถนนหรือว่าอยู่ในชุมชนแล้วก็เปิดร้านอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งอ่ะคนก็เข้ามาใช้บริการแค่นั้นเองนึกออกไหมครับผมไม่ได้ว่าต้องมีโอ้โหต้องไปวางแผนนู่นนี่แต่ว่าอันนั้นนะคือเขามีสิ่งที่เรียกว่า place นะครับผมก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของตัวการตลาดก็คือ ซี พี นะครับผมเห็นไหมนะครับผมคือถ้าเกิดแล้วเมื่อเห็นไหมว่าว่าเมื่อเราเอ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 ่อเอาเอา theory ต่างๆเนี่ยนะครับผมมาวางคู่กับธุรกิจที่เขา success อยู่แล้วเนี่ยก็มักจะสามารถที่จะซิงกันได้นึกออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดนะครับผมคุณมี theory อยู่ในหัวแบบผมอะนะครับผมเวลาที่ว่าคุณจะ launch อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมคุณจะสามารถที่จะ pick up pick up ขึ้นมาได้ นะครับจริงๆนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเนี่ยก็คือเห็นแล้วก็เรียนรู้นะครับผมจากของจริงนะครับผมมานะครับผมผมให้ผมได้รู้ว่าแต่ละอันเนี่ยคืออะไรและนำไปใช้งานยังไงนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือผ่านสองเอ่อสองหัวข้อ หลักนะครับผมที่ว่าเอ่อเป็น theory of marketing ก็คือเป็นทฤษฎีนะครับผมทฤษฎีของการตลาดเลยนะครับผมซึ่งหลายคนบอกว่าโอ้ย ไม่ไหวหรอกแบบนี้ไม่เอาหรอกนะผมบอกเลยอันนี้ สำโคตรสำคัญเลยสำคัญสุดๆนะครับผมผมบอกได้เลยนะครับผมว่า คุณต้องรู้จริงๆนะครับถ้าเกิดคุณอยากจะทำธุรกิจเพื่อธุรกิจนึกออกไหมครับผมคุณไม่ได้ทำธุรกิจเพื่อสิ่งที่คุณชอบคุณทำธุรกิจเพื่อธุรกิจหรือแม้กระทั่งคุณทำธุรกิจเพื่อสิ่งที่คุณชอบก็เถอะนะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณคุณบอกว่าคุณทำธุรกิจนะครับผมอันนี้ไม่ใช่แบบพวกแบบพวกพวกกระแดะแอคอาร์ตนะว่าเอออยากจะทำอะไรก็มา business business อะไรเงี้ยแต่ผมทำมากระทั่งผมรู้ได้ว่า business ก็คือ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 วิธีการหาเงินอ่ะเออเอางี้ดีกว่านะครับคุณต้องเคลียร์ตรงนี้ให้ได้นะครับผมไม่งั้นคุณจะเป็นเด็กเล่นขายของเออจริงๆแอคอาร์ตอะนะครับผมผมบอกให้เลยคุณต้องเข้าใจในเรื่องของ business ก่อนนะครับผมว่า business ไม่ใช่เรื่องแอคอาร์ตไม่เรื่องแบบโอ้โหต้องมาใส่สูทผูกไทเออนะครับผมคือวิธีการหาเงินนั่นเองนะครับผมแล้วก็การตลาดเนี่ยคือวิธีการที่จะช่วยให้คุณหาเงินได้มากให้คุณขายทำ business ขายของได้มากสำหรับผมเลยนะผมผมผมผูกไว้อย่างนี้เลยนะครับผมว่าการตลาดของผมเนี่ยคือทำเพื่อที่จะให้ธุรกิจขายของได้มากยิ่งขึ้นจบนะครับผมแล้วก็ เอ่อจริงๆคือการตลาดทำเพื่ออะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วผมมองว่าเว่นเว่นเวอร์เออจริงๆนะครับผมแบบพวกแบบพวกนักวิชาการที่ไม่เคยทำจริงอ่ะเออนะครับผมแล้วก็ นะครับผมแล้วก็อีกคอร์สต่อมาเนี่ยคือ Digital Marketing นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยเป็น lab นะครับผมคือผมมานั่งทำให้ดูจับมือทำเลยซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือสิ่งสำคัญมากนะครับผมเพราะว่านะครับผมเอ่อดิจิตอลดิจิตอลเนี่ย digital media เนี่ยเป็นอะไรที่มั่วไม่ได้คือมั่วนะมั่วได้แต่ว่า แต่ว่าคุณต้องกดให้ถูกก่อนนะเออเอางี้ดีกว่านะครับผมคือไม่ได้มั่วแบบพวกแบบผมเห็นแบบเออพวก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 ที่แบบมาทำคอร์สแล้วก็แบบโม้นู่นโม้นั่นโม้นี่นึกออกไหมครับผมแบบมาจัดมาทำคอร์สเกี่ยวกับแบบเออทำการตลาดออนไลน์นะครับผมแล้วก็แต่ว่าไม่สอนไม่สอนไม่สอนยิง ad นะครับผมบอกว่ายิง ad คุณไปศึกษาที่ไหนเองก็ได้นะครับผมซึ่งผมมองว่าไม่ใช่หรอกอืมจริงๆนะครับผมแต่ว่าถ้าเขาบอกเขายิงได้นะครับผมแต่ว่าแต่ว่าไม่สอนเลยมีมีไหมครับผม ยิงทำได้แต่ไม่สอนเนี่ยนึกออกไหมเขาก็ต้องมา adapt อยู่ในคอร์สแล้วนะครับผมก็คือคนมาเรียนจะได้กดได้นะครับผมซึ่งตรงนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าตรงนี้ ยิง ad ตรงนี้เนี่ยคือมั่วไม่ได้ อืมนะครับผมไม่เหมือนโม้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 นั่นโม้นี่ติดตรงนี้ก็ไปโม้เรื่องนู้นติดตรงนู้นติดตรงนู้นก็ไปโม้เรื่องนั้นนึกออกไหมครับแต่ว่าสิ่งนี้เอาง่ายๆสร้างให้สร้าง custom audience นะอืมนะครับผมจะสร้างอ่ะกดให้ดูหน่อยนะครับกดได้ไหมกดไม่ได้ นึกออกไม่รู้กดปุ่มไหนมั่วไม่ได้ไงนึกออกไหมครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมมองว่าและเมื่อผมเนี่ยคือผม ทำตรงนี้มาหนักหนาสาหัสนะครับผมแล้วผมก็มาเปิดธุรกิจของตัวเองเกี่ยวกับตรงนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงรู้ว่า ดิจิตอลเนี่ยนะครับผมมีฟังก์ชันต่างๆอยู่อย่างมากมาย digital media โดยเฉพาะ Google Facebook เนี่ยเวลาที่เราจะลงโฆษณาเนี่ยนะมีฟังก์ชันลึกลับซับซ้อนนะไม่ใช่ลึกลับซับซ้อนหรอกแต่ว่าละเอียดแล้วก็เยอะนะครับผมและฟังให้ดีนะผมและช่วยในการนำส่งให้คุณได้ซึ่งถ้าเกิดคุณทำเองเป็นเนี่ยนะครับผมจะช่วยให้คุณทำธุรกิจได้อย่างราบรื่นมากขึ้นแน่นอนเออจริงๆนะครับผมในส่วนของเอาง่ายๆหลักๆเนี่ยที่ผมมองว่า digital media เจ๋งคือส่วนของสิ่งที่เรียกว่า เค พี ไอ แล้วก็ retargeting นะครับผม เค พี ไอ ก็คือการตรวจสอบตรวจสอบตัวเอ่อตัวตัวผลลัพธ์นะครับผมแล้วก็เอ่อ retargeting คือการโฆษณาซ้ำ นะครับผมซึ่งสามารถสร้างสามารถเช็คสามารถตรวจสามารถดูสามารถสร้างได้อย่างหลากหลายรูปแบบจริงๆเจ๋งสุดๆนะครับผมก็ผมก็จะมานั่งกดให้คุณดูเลยนะครับผมว่ามีตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็เอามาถึงคอร์สสุดท้ายเนี่ยนะครับผมที่กำลังจะพูดถึงตรงนี้ นะครับผมก็เป็นคอร์สของส่วนของตัวคอนเทนต์แนวที่ว่าผมแยกออกมาเลยนะครับผมเพราะว่าหลังจากที่ผมทำมาแล้วเนี่ยนะครับผมผมได้เข้าใจว่าคอนเทนต์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับผมคือเราจะต้องมี marketing theory ก่อนนะครับผมแล้วเราก็นะครับผมไปดูว่าเราจะใช้ digital media ตัวไหนอะไรยังไงนึกออกไหมครับแล้วเราก็มาออกแบบคอนเทนต์เว้ยนะครับผมเราก็ค่อยมาออกแบบคอนเทนต์ว่าเราจะทำคอนเทนต์เนี่ยรูปลักษณะแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมโดยล้อกับตัวอ้างอิงกับตัวเอ่อ customer journey นะครับผมหรือว่าเอ่อ marketing funnel นั่นเองนะครับผมแล้วก็มาออกเป็นตัวเอ่อ เอ่อ content strategy นะครับผมจริงๆนะครับผมคุณต้องทำระดับนี้นะครับผมถ้าเกิดคุณอยากที่จะมีโอกาสที่จะ success ในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับผมในรูปแบบธุรกิจนะครับผมเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยจะมีที่ไปที่มามีรูปแบบแบบแผนนะครับผมซึ่งก็ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องซึ่งถ้าเกิดคุณไม่ได้มาเอ่อเอ่อเรียนคอร์สนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องไปนั่งศึกษาเองอีกเป็นปีจริงๆกว่าคุณจะกว่าคุณบอกไม่จริงอ่ะเดี๋ยวนี้ก็มีคอร์สตั้งเยอะตั้งแยะนะครับผมผมซื้อคอร์สมาเยอะแยะครับผมแต่ว่าไม่เห็นมีใครมาเรียบเรียงนะครับผมแล้วก็มาบอกกันปังปังปังแบบนี้เลยนะมาก็ยิง ad เอามามีวัตถุประสงค์แบบนี้นะมีกลุ่มเป้าหมายแบบนี้นะเอาคอนเทนต์มีแบบนี้แล้วต้องใช้แบบไหนแล้วต้องทำยังไงอ่ะ นึกออกไหมครับผมนะคุณบอกว่าหลักการตลาดเนี่ย สี่ พี ไฟว์ Force อะไรเงี้ยมีเยอะแยะยู search ใน YouTube คุณไปคุณไปกดดูได้เลยผมดูมาหมดแล้วนะครับผมก็ไม่มีใครมาบอกว่าต้องใช้ตัวไหนใช้แบบไหนใช้ยังไงนึกออกไหมครับผมไม่มีนะครับผมผมบอกได้เลยนะครับผมยิ่งคอนเทนต์เนี่ยยิ่งน้อยเลยนะครับผมขนาดผมซื้อคอร์สของคนที่แบบเซียนคอนเทนต์ที่เขาว่ากันว่าเซียนคอนเทนต์นะครับผมก็ก็ ก็ไม่ได้มาบอกเออจริงๆนะครับผมว่าว่าอะไรยังไงเนี่ยผมซึ่งผมเนี่ยก็คือทำทั้งสามส่วนเนี่ยศึกษามาอย่างหนักแล้วก็สามส่วนเนี่ยผมมองว่าเป็นส่วนหลักเลยนะครับผมสิ่งสำคัญเนี่ยคือจากที่ผมผ่านมาเนี่ยคือ นะครับผมคนเราเนี่ยมักจะไปเสียเวลาเพราะว่าไม่รู้นะครับผมก็ไปเสียเวลากับเออในส่วนของนู่นนั่นนี่อย่างผมเนี่ยผมก็เคยเสียเวลาไปศึกษา เอส อี โอ ผมก็เคยศึกษาไปเออเสียเวลาไปศึกษาพวก WordPress นึกออกไหมครับผมซึ่งผมมองว่าไม่ไม่ไม่ใช่สำหรับผมว่าเออนึกออกไหมครับผมมานั่งทำ เอส อี โอ มานั่งไลน์อย่างเงี้ยนะครับผมคือคือไลน์เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ work นึกออกไหมครับผม work แต่ว่าผมมองว่าเออสุดท้ายก็จะโดน Facebook กลืนเออเอางี้ดีกว่านะครับผมสักวันหนึ่งนะครับผมแล้วก็แต่ก็ไม่แน่นะครับแต่ผมมองว่าผมก็เกาะนะครับผม Google กับ Facebook เป็นหลักเลยจริงๆแล้วก็ตัดตัวอื่นออกไปเลยนะครับผมเพราะผมมองว่าเราทำธุรกิจเพื่อธุรกิจเนี่ยจริงๆเนี่ยนะครับผมเราต้องทำโฆษณานะครับผมเราไม่มานั่งรอมานั่งทำ เอส อี โอ มานั่งทำคลิปแล้วก็เทในลง YouTube หรือว่าไปนั่งทำคอนเทนต์อยู่ใน Facebook แล้วก็ไปเที่ยวไปโพสต์ตามกลุ่มเพื่อแล้วก็รอคนมา engage หรือว่าคนรอคนมา conversion นะครับถามว่าตรงนั้นเนี่ยได้ผลไหม พวกยูทูบเบอร์ที่หรือว่าพวกผู้เชี่ยวชาญอะไรเนี่ยเขาเขาจะใช้วิธีการนั้น อืมนะครับผมแต่ก็จะเป็นธุรกิจสำหรับระดับระดับสเกลเล็กนะครับผมหรือว่าทำเพราะว่าเออสนใจเรื่องนั้นอยู่แล้วมีโน้ตฮาวอยู่แล้วเอออย่างนั้นทำอย่างนั้นได้เพราะคนเขา seek นึกออกไหมเขา seek เขามาเจอคุณเขาก็ดูเพื่อเอาเพื่อเพื่อเอาความรู้นึกออกไหมครับผมดูไปดูมาดูไปดูมาก็ติดแล้วก็แล้วก็ซื้อสั่งซื้อกับสินค้าคุณแต่ว่าสำหรับธุรกิจเนี่ยทำอย่างนั้นเนี่ยผมว่าไม่ work นะครับผมเพราะว่ายังไงเขาเขาดูอ่ะเออคนเขาดูเขาก็รู้ว่าคุณเป็นธุรกิจอ่ะนะครับผมสุดท้ายก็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 เท่านั้นนะครับสู้เอาง่ายๆนะครับผมคุณเอ่อ วันนี้คุณยิง ad เลยอ่ะคุณทำคลิปมาปุ๊บคุณยิง ad เลยคุณยิงแบบ reach นะครับผมก็เอ่อวันนี้ร้อยหนึ่งเนี่ยคุณเข้าถึงคนได้ แปดพัน ถึง เก้า คนแล้ว กับถึง เก้าพัน คนแล้วนึกออกไหมครับกับการที่ว่าคุณเอาทำคลิปมาแล้วคุณไปหยอดใน YouTube อ่ะ นึกออกไหมครับผมคุณไปหยอดใน YouTube อะนะครับผมว่าแล้วแล้วแล้วคุณต้องรออีกเมื่อไหร่อ่ะเออนึกออกไหมครับคุณบอกว่าคุณก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวคนก็ดูมากขึ้นเรื่อยๆเองแล้วเมื่อไหร่ นึกออกไหมครับผมคำตอบคำคำถามคือแล้วเมื่อไหร่เนี่ยผมถ้าเกิดบอกว่าเดือนนึงแล้วเดี๋ยวมีคนมีมีแสนวิวอะดีเนี่ยครับผมแต่ถามว่าแสนวิวเนี่ยใช่กลุ่มเป้าหมายคุณจริงหรือเปล่า นึกออกไหมครับผมพูดแสนวิวเนี่ยนะครับผมครึ่งนึงอาจจะเป็นคนที่แบบมาดูเล่นๆ search เล่นๆดูเล่นๆนึกออกไหมครับผมแต่ถ้าคุณยิง ad ไปเนี่ยนะครับผมเอ่อ แปดพันถึงเก้าพัน คนเนี่ยนะครับผมหนึ่งต่อหนึ่งร้อยนะครับภายในหนึ่งวันเนี่ยตรงนี้เนี่ยคือคุณสามารถที่จะ scope นะครับผมฟังให้ดีนะครับผมตรงนี้เนี่ยคือคุณที่สามารถที่จะ scope กลุ่มเป้าหมายได้นึกออกไหมครับผมและคุณก็สามารถที่จะเอาคนที่มามีส่วนร่วมเนี่ยมาสร้างกลุ่มเป้าหมายและมาสร้างคอนเทนต์อีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมส่งไปยังกลุ่มคนพวกนี้เพื่อที่จะปิดการขายหรือว่าเพื่อที่ให้เขามี engage ได้ในวันรุ่งขึ้นเลย เข้าใจไหมครับผมนะครับผมคือนี่คือนี่คือสิ่งที่เรียกว่า strategy นะครับผมนี่คือสิ่งที่เรียกว่าแผนธุรกิจนะครับผมซึ่งหนึ่งคือคุณต้องมีความกล้าความกล้าอะไรกล้าในการกล้าในการลงทุน นึกออกไหมครับผมแต่ว่าสิ่งสำคัญคือนะครับผมเราต้องสิ่งสำคัญของคุณคนฉลาดเนี่ยคือเราต้องคือลงทุนแบบคุ้มค่านะครับผมซึ่งผมเนี่ยสรุปเลยดีกว่านะครับผมซึ่งผมเนี่ย ไปงมมาหมดแล้วนะครับผมผมถึงได้รู้ว่าเฮ้ยแต่ต้องต้องมี theory นะครับผมต้องมีเอ่อ digital marketing เนี่ยตรงไหนอะไรยังไงยิง ad เนี่ยต้องทำโฆษณาผมบอกเลยผมลองมาหมดแล้วนะครับมานั่งทำ เอส อี โอ มานั่งทำ content marketing นะครับผมแล้วก็มาดูว่าเฮ้ยเฮ้ยเอ่อวิธีที่เขาเรียกว่า เอส อี โอ อะไรนะครับผมว่าจะวาง keyword ยังไงจะวาง backlink ยังไงหาเพื่อให้ค่า พี อาร์ สูงแล้วก็ให้คน search ขึ้นมาแล้วติดอันดับเนี่ยนะครับผมผมมองว่าโอ้โห หนักอะเออจริงๆคุณคุณทั้งวันอะคุณนั่งงมอยู่กับคอนเทนต์เนี่ยนะครับผมเอ่อหรือว่าคุณบอกไม่จริงอะก็นั่งทำคอนเทนต์บื้อๆทื่อๆมาแล้วก็ไปโยนใน YouTube เอาเลยนึกออกไหมครับผมก็คุณจะทำอย่างนั้นก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะทำธุรกิจเพื่อธุรกิจนะครับผมก็แนะนำยิง ad ครับไม่ต้องไปเสียเวลานะครับผมกับเอ่อออร์แกนิกเนี่ยครับผมไม่ต้องไม่ต้องไปไม่ต้องไปหวังเลยเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาเปลี่ยนนึกออกไหมเกิดคุณดวงไม่ดีนะครับผมเขาเปลี่ยนอัลกอริทึมนะครับผมซึ่งอัลกอริทึมจริงๆเขาเปลี่ยนทุกวันเขามีอยู่หลายชุดอยู่แล้วนะครับผมหรือคุณไปเจอเจ้าใหญ่นึกออกไหมครับผมเขามาทำ content marketing นะครับผมที่ว่าเขายิง ad ปกติเจ้าใหญ่ก็ยิง ad อยู่แล้วแล้วก็มาทำ content marketing ตรงนี้ด้วยนะครับผมใน keyword เดียวๆกับคุณแล้วเขาก็แย่งแชร์ตรงนี้ไปหมดนะครับผมหรือแม้กระทั่ง Facebook ปรับอัลกอริทึมนะครับผมหรือคุณไปทำผิดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมแล้วคุณโดนโดนดักอ่ะเออนึกออกคุณโดนดักสแปมแล้วเขาจับว่าคุณเป็นสแปมแล้วเขาโยนคอนเทนต์คุณไปอยู่อันดับล่างๆเลยแทบไม่แสดงผลเลยขึ้นมา นึกออกไหมครับหรือแม้กระทั่งไปสุ่มเสี่ยงเที่ยวไปโพสต์กลุ่มนู้นนึกออกไหมครับผมเที่ยวไปโพสต์กลุ่มนู้นกลุ่มนั้นไปโพสต์แม้กระทั่งกลุ่มที่ไม่ได้ relate กับตัว ธุรกิจของคุณนะเออสิ่งหรือว่าสินค้าหรือว่าสิ่งที่คุณเผยแพร่อยู่ผ่านเพจคุณเนี่ยนะครับผมแล้วคุณไปโพสต์พวกเพจพวกแบบ ซื้อขายของอะไรอย่างเงี้ยที่ว่าคนอยู่ในนั้นเป็นล้านคนอย่างเงี้ยอย่างนั้นนะแล้วเกิดคุณโดนจับสแปมแบบนึกออกไหมครับผมซึ่งซึ่งผมเคยโดนมาแล้วเออเนี่ยคุณบอกคุณบอกโดนแล้วจะเป็นยังไงก็แค่โดนโดนบล็อกไปห้า ห้าวันเจ็ดวันใช่ครับผมผมเคยโดนบล็อกไปเจ็ดวันผมรอนะครับผมผมรอเฮ้ยรอเจ็ดวันปลดล็อกอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จบเดี๋ยวก็โพสต์ต่อได้นึกออกไหมพอเจ็ดวันปุ๊บโพสต์ปุ๊บโดนปิดเลย อืม จริงๆนะครับโดนปิดเลยโดนปิดบัญชีโดนตรวจบัตรเลย นะครับผมตรวจบัตรเสร็จปุ๊บปิดบัญชีมุกนี้เลยผมไม่เคยตรวจบัตรคือเคยโดนตรวจบัตรแล้วผ่านนะครับผมคือผมก็ศึกษาพวกที่วิธีการที่ว่า เอ่อเอ่อที่ที่ที่เมื่อก่อนเนี่ยจะมีนะครับผมเป็นเจ้าหนึ่งในทำคลิปใน YouTube เขาจะเน้นพวกนี้แหละเน้นการแบบสร้างโปรไฟล์เน้นการโพสต์กลุ่มนะครับผมทุกวันนี้ก็เลิกทำไปแล้วคนนี้ทำมานานมากนะครับผมคนนี้ทำมานานมากนะครับสุดท้ายเนี่ยพอเมื่อปีใหม่เนี่ยที่เอ่อ Facebook ก็ปรับอัลกอริทึมหนักๆนึกออกไหมครับผมคือคุณคุณไปโพสต์ในกลุ่มเนี่ยคุณโพสต์ได้แค่รูปหรือคอนเทนต์เนี่ยครั้งเดียว เออรูปรูปเออรูปนะครับผมคือถ้าเกิดไปโพสต์เนี่ย รูปนะครับผมเกี่ยวกับรูปเดิมเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าคุณลงโฆษณาซ้ำ นะครับผมแล้วก็ปกติเนี่ยเราโพสต์กลุ่มเนี่ยเราจะเลือกได้ยี่สิบกลุ่มอิสระใช่ไหมครับจากกลุ่มที่อยู่ใน category ของเรา แล้วตอนนี้เนี่ยคือเขาจะเลือกมาให้เลย นะครับผมแล้วคุณจะต้องติ๊กตามนั้นเท่านั้นนะครับผมซึ่งซึ่งก็ต่างกรรมต่างวาระนะครับผมบางทีผมก็มีกลุ่มที่เกี่ยวกับตัวเอ่อเอ่อเรื่องที่ผมลงนะครับผมมาให้เลือกอย่างหลากหลายแต่บางทีก็ไม่มีเลยซึ่งคุณไปจิ้มมั่วๆนะครับผมเสร็จเลย จริงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมถึงบอกคุณนะครับผมว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็น specialist เนี่ยในเรื่องนั้นๆจริงๆเนี่ยยิง ad ครับผม จริงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นใน Digital Marketing Lab ของผมเนี่ยก็จะมีแต่เรื่องยิง ad นะครับผมมีมีเว็บไซต์ Google Ads Facebook Ads แล้วก็ตัวเอ่อเอ่อ ManyChat นะครับผมก็คือสาย tech เลยนะครับผมก็เป็นฝั่งดิจิตอลเลยนะครับผมก็ชื่อก็บอกไว้แล้วครับดิจิตอลกับ marketing นะครับผมคือคุณจะต้องรู้ทั้งดิจิตอลและคุณต้องรู้ทั้ง marketing ซึ่งสองอันนี้ผมพูดตรงๆนะครับผมผมไม่ค่อยเจอใครมั่วเออนึกออกไหมครับผมคือส่วนใหญ่มั่วก็จะเป็นมั่วเรื่องของการทำธุรกิจแล้วก็การขายมากกว่านะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าการขายง่ายนะครับผมผมก็เป็นเซลล์มานะครับแต่ว่าคือคือนู่นนั่นนี่ได้เออลูกค้ามาแล้วจะต้องโน้มน้าวอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้นึกออกไหมครับผมแต่ว่า marketing เนี่ยอะไรอะอะไรอะนึกออกไหมครับผมนะครับ สี่ พี อาร์ สี่ พี อาจจะใครๆก็รู้นึกออกไหมครับผมอ่ะ เอส ซี พี ล่ะ นึกออกไหมครับผมเอ่อ customer persona ล่ะ เออ five force ไม่ต้องอะไรเอา five force five force มีอะไรบ้าง มั่วได้ไหมมั่วไม่ได้นึกออกเพราะว่าเขามีคำตอบที่ตรงอยู่แล้วนะครับไม่ได้แบบเฮ้ยเออลูกค้ามีกี่แบบเออลูกค้าจะมีแบบนู้นแบบนั้นแบบนี้แบบนึกออกไหมไม่ได้มีคำตอบที่ว่าเป็นแบบตอบตายตัวเออแล้วก็อยู่ที่ว่าเราจะ custom ขึ้นมาได้นะครับผมแล้วก็เอ่อต่อนะครับผมในส่วนของตัว Content for Business ตรงนี้เนี่ยเอาเข้าเรื่องนะครับสรุปตรงนี้สักทีนะครับผมก็จะเป็นคลิปสอนนะครับผมที่เกี่ยวกับเรื่องสำคัญนะครับก็คือสารที่จะส่งไปว่าคอนเทนต์ว่าก็คือคอนเทนต์ตรงนี้นะครับผมคอนเทนต์เนี่ยคืออะไรคอนเทนต์คือรูปแบบนะครับผมรูปแบบของเอ่อ media ไม่ใช่รูปแบบของ media รูปแบบของเอ่อสารอะไรนะครับสารที่เราจะส่งไปซึ่งเราสามารถที่จะสร้างได้อย่างอิสระ ด้วยตัวเองนะครับผมอีกต่อไปแล้วนะครับผมในสมัยก่อนเนี่ยเราอยากจะทำรูปอะไรเงี้ยเราก็ทำยังไงครับผมเราก็ต้องไปจ้างใช่ไหมครับผมเดี๋ยวนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะมีเอ่อเอ่อรูปของตัวเองได้อย่างง่ายดายนะครับผมด้วยเว็บนะครับผมที่ว่าไม่ที่ไม่ต้องเป็น Photoshop แล้วนะครับผมมี template อยู่ในนั้นอยู่อย่างมากมายนึกออกไหมครับผมคุณสามารถที่จะตัดสามารถจะตกแต่งได้อย่างอิสระนะครับผมแม้กระทั่งคลิปคลิปเนี่ยนะครับผมคือคุณสามารถที่จะใช้กล้องมือถือถ่ายเสียบไมค์ซื้อไมค์ดีๆมาสักอันนึงอันนึง เจ็ดแปดร้อยก็ได้แล้วนึกออกไหมครับผมคุณก็อัดคลิปคุณได้แล้วนะครับผมแล้วก็คุณก็สามารถทำคอนเทนต์แต่ว่าคอนเทนต์สำหรับการทำ business ก็จะมีเนี่ยเข้าใจไหมครับคือผมเนี่ยผมจะทำแบบที่ว่ามีที่ไปที่มาเออนะครับผมมีคอนะครับผมเพื่อที่ว่าเราเวลาเรา launch ไปแล้วเนี่ยนะครับผมเราจะได้มาดูได้ นึกออกไหมเรา launch ไปแล้วเราจะได้รู้ว่าเออมีคือคืออย่าว่าแต่ว่ายิ่งคอนเทนต์เนี่ยคือเราจะต้องไปเสียบนะครับผมในแต่ละเอ่อตัว customer journey เออแต่ละ funnel ของตัว marketing funnel นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเทนต์คอนเทนต์เนี่ยก็ต้องมีรูปแบบที่ชัดเจนเออจริงๆนะครับผมอันนี้เนี่ยแต่ผมบอกเลยนะว่าอันนี้สำหรับคนที่ต้องการที่จะทำ business for business จริงๆนะครับผมถ้าทำแบบทั่วๆไปอะไม่มีหรอกมาทำนี้ทำไม่ได้หรอกครับ นึกออกไหมครับผมทั่วๆไปก็ทำไปเลยทำทำไปเถอะนึกออกไหมครับผมก็เทลงไปเทลงไปเทลงไปแล้วก็ไปวัดดวงเอา แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากทำแบบนั้นในในกรณีที่คุณอยากมีธุรกิจแต่ว่าคุณ คุณมีคุณมีปัญญาเออว่าเฮ้ยแบบแบบแบบเพียงพอที่จะสเกลได้ว่าเฮ้ยต้องมีแผนธุรกิจแบบนู้นต้องทำแบบนั้นแบบนี้นะครับแล้วก็เอาพูดออกไปนะครับผมเพราะว่าผมมองว่าเอ่อ business for business เนี่ยคือ business เป็นเรื่องที่ว่าเราต้องหาเงินนะเออนึกออกไหมครับก็คือการหาเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมีรูปแบบมีแบบแผนไปเลยนะครับผมแล้วก็เอ่อถือว่าเป็นองค์กรใหญ่ๆนะครับผมองค์กรใหญ่ๆเนี่ยคือต้องมีต้องมีแบบแผนอยู่แล้วต้องมี pattern อยู่แล้วเพราะว่าก็ต้องไปคุยไปประชุมกับเจ้าของเจ้าของใช่ไหมมาบอกทำคอนเทนต์นึงเอาทำแบบผมเพราะผมคุยอย่างนี้มาสิบห้าปีแล้วอะนึกออกไหมนะครับผมถ้าเกิดสมมติประชุมปุ๊บเฮ้ยทำคอนเทนต์อ๋อเดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์แบบเนี้ยคือแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่เจอนะครับก็เจอนึกออกไหมครับผมก็เจอแบบพนักงานอย่างที่ผมเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกนะนึกออกไหมที่ว่าไม่ได้เข้าใจในเรื่องของ theory จริงๆนะครับอ๋อเดี๋ยวเราจะทำคอนเทนต์เป็นเอ่ คนเข้าไป เป็นแบบนู่นเข้าไปชมสินค้าอย่างนู้นคืออะไรคอนเทนต์แบบไหนทำไปเพื่ออะไรและจะได้อะไรนึกออกไหมครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมถึงบอกว่าน้อยคนที่จะทำได้นะครับผมจริงๆเพราะว่าจะต้องเอ่อทำความต้องอาศัยความเข้าใจ อืมก็ใส่ต้องอาศัยต้องอาศัยสติปัญญาเออนะครับผมสติสติปัญญาและความตั้งใจนะครับผม นะครับผมซึ่งจริงๆอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ว่านะครับแต่ว่าผมบอกไว้เลยว่าผมผ่านตรงนี้มาเนี่ยคือเป็นสิบปีอ่ะเออกว่าผมจะ get อ่ะเออคุณก็คิดดูแล้วกันนะครับผมก็ก็ก็ถึงที่จะพอไปทำจริงเนี่ยผมถึงสามารถที่จะทำได้แล้วผมก็สามารถเก็บข้อมูลได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะว่าผมมีการจัด category เรื่องพวกนี้ไว้แล้วนะครับผมเพราะว่าผมทำมาตั้งไม่รู้เท่าไหร่แล้วกระทั่งผม category เรื่องพวกนี้หมดได้แล้วแล้วพอไปทำปุ๊บอ๋อเฮ้ยต้องใช้เรื่องนี้นะครับผมแล้วพอพอต้องต้องใช้เรื่องนี้ใช้เรื่องนี้ทำปุ๊บก็เก็บข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้มาแล้วก็เก็บอยู่ใน category category นั้นๆนึกออกไหมครับผมก็ไม่ก็จะไม่มั่วไงนึกออกไม่เละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงได้มาทำคอนเทนต์ตรงนี้มาทำคอร์สตรงนี้ได้นะครับผมสรุปนะครับผมในคอร์ส Content for Business จะเป็นคอร์สที่สอนเอ่อเอ่อมาบอกคุณว่านะครับผมเรื่องของตัวคอนเทนต์เนี่ยก็คือสารที่ส่งไปยังตัวกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนะครับผมซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะครับผมที่เขาจะเห็นก่อนเลยนึกออกไหมครับผมในการที่ว่าเรานำส่งไปไม่ว่าจะเป็น Google หรือ Facebook นะครับผมเขาเห็นปุ๊บเนี่ยคือเราจะต้องทำยังไงเพื่อให้เกิดเกิด awareness นึกออกไหมเกิดเอาไหมเขาเรียกว่าทฤษฎีหยุดนิ้วโป้งต้องทำยังไงเพื่อให้เขาหยุดนิ้วโป้ง นึกออกไหมครับผมแล้วก็พอเขาหยุดนิ้วโป้งได้ปุ๊บเนี่ยเขาเห็นเนี่ยเราเราต้องการที่จะให้เขาเนี่ยทำรู้เรื่องอะไรแล้วก็ต้องเกิด action ยังไงต่อนะครับผมซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ put วัตถุประสงค์หรือ objective ลงไปในคอนเทนต์นั้นได้นะครับผมเพราะว่าคอนเทนต์เนี่ยก็คือสารใช่ไหมครับแต่ละสิ่งแต่สิ่งที่เราทำเนี่ยคือคืออะไรคือ content marketing ครับผมต่างกันนะครับผมเราจะต้องทำ content marketing นะครับผมเพื่อให้เขาเนี่ย ที่วางแผนมาจากนะครับผม theory of marketing นะครับผมเพื่อที่จะให้เกิดผลลัพธ์ตามที่เรา put objective เอาไว้นะครับผมด้วย หลากหลายรูปแบบของตัวคอนเทนต์นะครับที่จะมีอยู่ในคอร์สนะครับผมที่มาบอกว่าคอนเทนต์คืออะไรคอนเทนต์มีอะไรยังไงบ้างและเวลาเอาไปนำไปใช้จริงจะต้องเอานำไปใช้ยังไงนะครับผมซึ่งตรงนี้ไม่อยากให้พลาดเลยเนอจริงๆนะครับผมทั้งสามตัวเนี่ยผมไม่อยากให้คุณพลาดนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่อยากวุ่นวายนะครับผมคุณก็เอาแค่ digital marketing กับคอนเทนต์ไปทำก็ได้หรือว่าถ้าเกิดไม่อยากให้วุ่นวายสุดๆนะครับผมอยากมาเรียนปุ๊บทำได้เลยปุ๊บ Digital Marketing Lab ช่วยคุณได้ครับผมก็เหมือนกับตามใน YouTube เยอะแยะนะครับผมที่ว่ามาสอนยิง ad กันตุ้มตำตุ้มตำแบบนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดของผมแล้วของผมต่างยังไงถ้าเกิดคุณอยากที่ว่า คุณก็ไปนั่งดูทีครับผมเดี๋ยวมาคลิปนู้นมายิง reach คลิปนู้นมายิง conversion เราเราต้องยิงอันไหนยังไงอะนึกออกไหมครับผมนะครับผมยิงอันไหนยังไงที่ว่าได้ผลมีโอกาสที่จะสำเร็จผลเลยอะนะครับผมจริงๆนะครับผมซึ่งอันนั้นมีอยู่ในคอร์สนะครับผมนี้เนี่ยผมบอกคุณเลยว่าต้องใช้ตัวไหนอะไรยังไงแล้วก็ก็เป็นแลบนะครับผมคือมาจับมือคุณทำเลยกดปุ่มนู้นกดปุ่มนั้นกดปุ่มนี้นะครับผมก็สนใจยังไงก็เลือกดูแต่ละคอร์สได้นะครับแต่ถ้าถามผมก็อยากดูให้หมดนะครับผมอยากให้ดูให้หมดนะครับเพราะว่ารวดเดียวจบจริงๆนะครับผมแล้วก็ส่วนคอร์สสุดท้ายเนี่ยคือคอนเทนต์คอร์สสุดท้ายของคอร์สเริ่มต้นตรงนี้ <laughs> เนี่ยผมก็คือ Content for Business ตรงนี้เนี่ยที่ว่าผมจะมา บอกคุณนะครับว่าคอนเทนต์สำหรับธุรกิจจริงๆเนี่ยควรต้องเป็นยังไงนะครับผมสนใจยังไงก็เจอกันในคอร์สได้ครับผม